การเล่นหมากกับแก้บนั้นสามารถเล่นได้ทุกโอกาสที่มีการบรรเลงดนตรีพื้นบ้านและผู้เล่นส่วนใหญ่มักจะแต่งกายเหมือนชาวอีสานโบราณคือนุ่งผ้าเตี่ยวมีการสักลวดลายบนร่างกายปัจจุบันไม่นิยมการสักจึงมักจะใช้สีเขียนลวดลายขึ้นแทนเช่นลายเสือผงาดลายหนุมานถวายแหวนลายนกอินทรีลายมอมลายสิงห์การแต่งกาย ชายสวมเสื้อยันแขนกุดสีขาวขอบชายเสื้อสีแดงนุ่งผ้าลายส่งเป็นโจงกระเบนรั้งสูงถึงต้นขาม้วนปลายผ้าสอดไปด้านหลังเรียกลักษณะการนุ่งผ้าเช่นนี้ว่าการนุ่งแบบเสือลากหางมัดศีรษะด้วยผ้าขาวม้าและมัดเอวด้วยผ้าขิด หญิงสวมเสื้อแขนกระบอกห่มทับด้วยสบายขิดนุ่งผ้าซิ่นมัดหมี่ยาวคลุมเข่าผมเกล้ามวยประดับมวยผมด้วยดอกไม้และสวมเครื่องประดับเงินจุดเด่นของการฟ้อนหมากกับแก้บลำเพลิน อยู่ที่จังหวะลีลาท่วงทำนองดนตรีประกอบกับท่าฟ้อนของชาวอีสาน วงโปงลางการรำดีดไหเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีการเปลี่ยนแปลงนักดีดในในวงโปงลางจากผู้ชายมาเป็นผู้หญิงโดยนางนิยาเชิดชู รังสเนาขณะนั้นเป็นนักศึกษาชั้นสูงปีที่สองวิทยาลัยนาฏศิลปาทินคิดการรำดีดไหขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ชมเนื่องจากมีการแสดงของสองสถาบันคือวิทยาลัยนาฏศิลป์ลอดเปรตออดและวิทยาลัยนาฏศิลปการศิลป์แสดงเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอีสานจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการใช้ผู้หญิงดีดในในครั้งนั้นทำให้มีผลงานโดดเด่นจนได้รับความนิยมและแพร่หลายนั้นเองต่อมาได้พัฒนาการของเครื่องดนตรีคือพิณโปร่งและพิณเบสถูกนำมาใช้ในการบรรเลงได้เป็นอย่างดีความสำคัญในการใช้เสียงของใจจึงหมดลงการออกท่าทางในการรำดีดไหมิได้ถูกจำกัดในเรื่องของเสียงนางไหรรำออกลีลาได้ทุกช่วงตลอดการแสดงยิ่งเป็นที่น่าสนใจมากขึ้นกลายเป็นตัวชูโรงของวงโปงลางเรื่อยมานาฏยลักษณ์ของการรำดีดไหคือการรำที่ไม่ถูกวางกฎเกณฑ์ด้านองค์ประกอบการแสดงแต่ยังคงไว้ซึ่งโครงสร้างการแสดงเป็นหลักผู้แสดงจะต้องมุ่งเน้นการแสดงลีลาที่มีการใช้สะโพกโดยมีพื้นฐานการแสดงนาฏยศิลป์ไทยและนาฏยศิลป์ไทยพื้นบ้านอีสาน มีความเข้าใจจังหวะและโครงสร้างของเพลงตลอดจนสามารถคิดท่าทางการแสดงขึ้นมาโดยฉับพลันให้สอดคล้องกลมกลืนไปกับองค์ประกอบอื่นสร้างความแปลกใหม่และโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวการใช้มือมีการจีบสลับกับตั้งวงการกระดิกหรือพรมนิ้วการไขว้มือดีดและยกในในลักษณะต่างๆการใช้ขาและเท้าปรากฏการซุดเข่าการย่ำเท้าการย่อยืดเตะเท้าที่มีความสัมพันธ์กับสะโพกและศีรษะการใช้ตัวโดยลงน้ำหนักไปที่ช่วงขาเพื่อความมั่นคงในการแอ่นหลังการเอียงและการบิดลำตัวโอกาสในการใช้ท่ารำจะใช้ระหว่างการเปลี่ยนจังหวะหรือคลายความเมื่อยล้าหรือการเคลื่อนที่และการใช้พื้นที่เวทีเช่นการเดินขึ้นลงการเดินวนรอบไหการรำเค หากับนายกรอบหมอแคนที่มาเกี้ยวรำประกอบวงโปงลางที่เป็นวงดนตรีพื้นบ้านอีสานส่วนเครื่องแต่งกายใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นในนิยมนำมาตกแต่งด้วยผ้าที่ประดิษฐ์ให้คล้ายกับดอกไม้หรือพ่นสีให้มีลวดลายโครงสร้างของการรำดีดไหกลายเป็นนาฏยลักษณ์สอที่ปรากฏให้นักนาฏยประดิษฐ์นำไปสร้างสรรค์การแสดงรำดีดในในรูปแบบของนาฏยศิลป์ไทยพื้นบ้านอีสานและนาฏยศิลป์ไทยร่วมสมัยที่หลากหลายในปัจจุบัน